เวียร์ ศุกลวัฒน์เปิดเผยว่ารักช่อง7ไม่เปลี่ยนแปลงต่อสัญญายาว100 ปีกันเลยค่ะแม่ถึงบอกว่าสำหรับหนุ่มเวียร์เองนะคะเป็นอดีตคนรักของเบลล่ารานีไม่ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนเจ้าตัวยังมีผลงานให้ติดตามต่อเนื่องที่สำคัญเนี่ยช่อง7เองก็เหมือนบ้านของหนุ่มเวียร์ด้วยล่าสุดท้ายออกมาเปิดเผยเลยนะคะว่าสัญญากับทางช่องเนี่ยยาวไปถึง100 ปีค่ะซึ่งชื่นชมประมาณว่าทางช่องดูแลตนเป็นอย่างดีไม่รู้สึกว่าอยากไปอยู่ที่ไหนเวียเล่าว่าเพราะว่าช่องตัวเองเนี่ยค่อนข้างเลี้ยงเราเหมือนลูกนะที่อยากทำอะไรก็ได้แต่ก็คุยกันสุดท้ายเราก็อยู่บ้านนี้แหละเราอยู่แล้วสบายใจมีความสุขเหมือนกับว่าเป็นลูกคนโตก็ว่าได้คือก็มีหน้าที่อยู่แหละมีอะไรก็แนะนำน้องๆอยู่จนสบายใจและเป็นบ้านที่เรารักมากไม่รู้ว่าเราควรจะไปอยู่ที่อื่นทำไมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะที่หนุ่มเวียออกมาเปิดเผยค่ะโดยเขาบอกว่าคืออยู่ช่องเนี่ยก็เหมือนกับฟรีแลนซ์มากๆนะมีความสุขมันเป็นสัญญาแหละแต่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นสัญญาจริงๆไม่ต้องมาเซ็นกันก็ได้ผมก็อยู่นี่แหละงานก็ต้องบอกเลยว่าทำเอาบรรดาแฟนๆทางช่อง7เองเนี่ยชื่นชมเลยนะคะว่าหนุ่มเวียเขาไม่ยอมทิ้งบ้านเกิดจริงๆค่ะน่าติดตามมากๆเลยละค่ะ